สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กับคลังแสงครับผม คลังแสงนี่ผมลงไม่ค่อยบ่อยนะ พอดีว่าไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะจุดกลับนี่ค่อนข้างจะยากสำหรับผมเลยนะ เช็คทุกจุดที่คาดว่ามีคนครับผม แต่ว่าฝั่งโน้นนี่มีเสียงบอทยิงนะ เหมือนว่าจะโดนดักยิงจากข้างบนครับผม บนเขานู่นเลยนะ แหมอกเกือบแตกนะตอนนี้คืออีกนัดเดียวนี่ร่วงแน่นอนครับ แหม่ระเบิดลูกนี้นี่ทำเอาเกือบตายครับผม ดีนะที่ปั๊มเลือดทัน ไม่งั้นนี่ตายแน่นอน โดนยิงไปอีกนัดหนึ่งครับผม เลือดเหลือแค่สิบเจ็ดนะ เลือดตรงหน้าอก เลยว่าอีกนัดนี่มีสิทธิ์ตายแน่นอน ยิงตายไปหนึ่งครับผม แต่ว่าเหมือนจะมีเพื่อนเขาอยู่ตรงนั้นนะ พยายามมองรอบๆครับ เกมนี้เรามา SOLO นะ แต่ว่าฝั่งอื่นนี่ไม่ SOLO เหมือนเราครับ เหมือนว่าเพื่อนเขาจะหายไปนะครับผม แล้วก็ทิ้งศพเพื่อนไว้นะ พยายามเช็ครอบๆครับผม เพราะว่ากลัวอาจจะมี อาจจะดักอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เหมือนว่าปืนกับหมวกนี่โดนขโมยไปแล้วนะ ด็อกแท็กก็ยังเอาไปครับ เดินเข้ามาเช็คของข้างในคลังแสงครับผม เสียงเท้าคนกับบอทนี่ผมแยกไม่ค่อยออกนะ ถ้ามันไม่วิ่งจริงๆ แบบนี้นี่คนแน่นอนครับ ลงไปข้างล่างกันหมดแล้วครับผม ห้องนี้เหมือนจะเป็นคนครับ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นบอทครับผม คนนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คนนะ แต่ว่าที่เรายิงคือตายเลยนะ ปืนที่ใช้เป็นปืนฟอร์กับ เอ อาร์ ห้าเจ็ด ครับผม เอ อาร์ ห้าเจ็ด นี่ผมยังไม่เคยลองเล่นนะ ว่าจะหยิบมาลองอยู่ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เก็บของยาวๆครับผม ระเบิดนี่เก็บไว้ครับ จำเป็น เกมนี้กลับครับผม ได้ปืนฟอร์มนะ จัดของนี่ผมยังจัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เลยหยิบได้นิดเดียวครับ กับสี่แสนครับผมเกมนี้ มาต่อกันเกมที่สองครับผม ฝั่งนี้นี่มีคนอยู่ข้างหน้านะ ไม่แน่ใจว่าวิ่งฟาร์มมันอยู่หรือเปล่า ถ้ายิงไม่เก่งเกาะไม่หนานี่ไม่ควรจะวิ่งใส่นะ แนะนำให้ดักยิงดีกว่า ตายครับผม เหมือนว่าจะเก็บของอยู่นะ ศพคนตรงนี้นี่เพียบเลยนะสำหรับคลังแสง เป็นปืนฟอร์สองกระบอกครับ ตรงนี้เป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับผม เหมือนว่าปืนหลักจะขโมยไปแล้วนะ น่าจะเป็นปืนฟอร์ครับ คนที่เรายิงเป็น สกาย แอล กับ เอ อี เค ครับผม เป็นปืนที่ค่อนข้างใจดีเลยนะ เอ อี เค เกาะในกระเป๋านี่เป็นเกาะหกนะ แต่ว่าแตกแล้วครับ เกาะหกกับหัวหกครับผม แต่ว่าเป็นเกาะที่แตกแล้วนะ ได้เวลาต้องกลับแล้วครับผม กระเป๋าหลักนี่ผมทิ้งไว้ตรงทางออกแล้วนะ แหมโดนดักแบบนี้นี่ยอมตายครับผม คือไม่เจอตัวเลยนะ มาต่อกันเกมที่สามครับ เกมนี้ฝั่งปั๊มน้ำมันกำลังยิงกันอยู่นะ คนนี้เหมือนว่าจะเจ็บหนักแล้วครับผม เรายิงตัวท้ายแล้วก็เก็บของให้หมดครับ เอฟ สองพัน ครับผม คนนี้เป็นปืนฟอร์แล้วครับผม แล้วก็เกาะนี่เป็นเซตห้านะ หมวกนี่เหมือนว่าจะไม่โดนยิงเลยครับผม ต้องหยิบมาใส่ครับ ตรงนี้เป็นศพฟรีทั้งหมดเลยครับผม ประมาณสามศพได้นะ กลับแล้วครับผม อันนี้คือของที่ได้นะ ทิ้งก่อนครับ ทางกลับนี่ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ อาจจะมีคนดักอยู่ก็ได้นะ แหมเกมนี้นี่คิดว่าจะมีคนดักข้างในครับผม แต่จริงๆเขาดักกันข้างนอกนะ ปืนที่คนนี้ใช้เป็นปืนฟอร์ครับผม แหม ยิงเข้าหัวแบบนัดเดียวครับ หมวกที่ผมใส่ก็เป็นหมวกห้าครับผม แล้วก็โดนกระสุนเจาะห้านัดเดียวครับ